ก็ จริงๆเอ่อ รู้จักกับพี่หมูมาสักพักแล้วครับ แล้วก็ได้ ได้มีโอกาสมาดูโชว์วันวันนี้ก็เราว่าเราชอบลุครอบนี้มากเลยครับ เป็นสไตล์แบบ country แบบวินเทจนิดๆ มีความคาวบอยอะไรเงี้ย คิดว่าใส่แล้วน่าจะสนุกดีครับ ก็เลยอยากมาดูอีกหลายๆลุคในคอลเลกชันนี้เลย
ปกติพี่มีนก็ใส่สไตล์นี้อยู่แล้วไหม
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับ แต่เราว่าจริงๆสไตล์นี้มันก็ไปได้หลายทางอะเนาะก็คิดว่าวันนี้น่าจะสนุกกับหลายลุคเลยครับอืมชอบชอบ
เดี๋ยวจะเข้าโชว์แล้วชวนแฟนๆหน่อยไหมคะว่าเผื่อใครแบบว่ารอติดตามไลฟ์อยู่
โอเคได้ครับก็ วันนี้เดี๋ยวในโชว์มีไลฟ์ด้วยใช่ไหมก็อยากอยากชวนทุกๆคนนะครับมาดูไลฟ์ด้วยกันนะครับ เราคิดว่าโอ้พี่หมูเขาสองวันเลยนะเขาอาซาว่าแล้วต่อด้วยหมูแบงคอกนะครับ ก็เด็ดไม่แพ้กันแน่นอนครับ อยากชวนทุกคนมาดูกันครับผมคอลเลคชันนี้ครับ
อย่างนั้นพี่เมย์เองเนาะตอนนี้ละครค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เดี๋ยวอีก เอ่อหนึ่งในร้อยครับ คืนนี้คืนนี้หนึ่งในร้อย on ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีธี่หยดครับ วันที่สิบเดือนสิบอีกกี่วันนะสามสี่วันนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยฮะ
เป็นไงบ้างคะหนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อย
ยาย่าแล้วก็หลิงหลิง
ดีนะสนุกดีครับ ก็ คิดว่าตอนตอนเราทำงานอ่ะ เรารู้สึกว่าเราก็ทำงานได้สัก ได้ได้เยอะมากๆ สมมติบทหนึ่งร้อยอ่ะพวกเราเต็มที่มากพวกเราให้แบบสองร้อยเลย แต่ว่าพอมันตัดต่อรวมเสียงรวมอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย รู้สึกว่า จากแบบทั้งทีมงานทุกคนช่วยกันอ่ะมันแบบมันห้าร้อยเลยฮะ
แต่แต่ละครตอนนี้คนชมเยอะมาก
ดีใจมากเลยครับ ก็เห็น feedback เราก็พยายามเช็ค feedback ทั้งในแบบ เอ่อ X เนาะใน Facebook ที่เขามารีวิวในพันทิปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ดีใจครับที่คนชื่นชอบ เพราะตอนแรก ก็ ตอนเราทำงานเราก็ไม่รู้เนาะว่าสุดท้ายแล้วผลงานมันจะออกมาชื่นชอบ คนจะชื่นชอบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่ตอนทำงานแหละ ออกมาคนชอบก็ดีใจครับ
อ่าอย่างที่หยดเนาะตอนนี้แบบว่าที่เริ่มออกไปเรียบร้อยแล้วโปสเตอร์เป็นไงบ้าง
ครับ หน้าไม่เหมือนผมเลย
ใช่เราจะบอก
<laughs> ล่าสุดไปดูหนังเอ่อเมเจอร์รัชโยธิน คนหน้าผมก็คุยกัน คนนี้ใครวะในดูผมเดินตามหลังเขาขึ้นบันไดเลื่อน แล้วมันก็มีหน้าผมขึ้นมาเป็นเอ่อประดิษฐ์ครับเขาก็คนนี้ใครคนนี้ใคร มีนไงมีนนะที่อยู่ช่องสามมีนมีนไหนวะอะไรเงี้ยแต่ผมยืนอยู่ข้างหลัง จำไม่ได้
แล้วเราเห็นรูปไปเราจำได้ไหมก่อน
เราเราก็จำได้สิเราเล่นอะเนาะแต่ว่าก็ค่อนข้างแบบไกลกับชีวิตจริงพอสมควรครับ
เป็นยังไงอย่างเอ่ออย่างตัวละคร ที่เราได้รับธี่หยดบ้างเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ก็คือดังมาก
เออเป็นยังไง ก็ จริงๆตื่นเต้นนะตอนตอน ได้ร่วมงานได้เจอเจอพี่แบร์ด้วยเจอแบบพี่ๆน้องๆในแบบช่องสามด้วยอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าก็ ตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนเขาแบบมีภาคหนึ่งมาอยู่แล้วทุกคนแบบแน่นกันอยู่แล้วเราเป็นแบบตัวละครใหม่ในภาคสองครับก็คิดว่าพยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับแต่ก็สนุกทุกคนแบบ enjoy กับเราแล้วก็พร้อมแบบ โอบรับเราเข้ามาเป็นทีมมากเลยครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเห็นว่าแบบใน IMAX วันแรกช่วงแบบ สามสี่ วันแรกเต็มเต็มยาวไปจนถึงแบบรอบตีสามอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
แล้วเราก็จะไปดูดึกๆด้วยไหม บรรยากาศด้วยไหม
น่ากลัวไม่เอาหรอกเรา เราดูกลางวันดีกว่าครับ
แต่ตอนแต่ตอนถ่ายทำก็ smooth ไม่มีอะไร
ค่อนข้าง smooth ครับส่วนใหญ่ก็เออ ก็ทีมงานเยอะคนเยอะครับไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มั้งผมไม่เจออ่ะ
แล้วกลับมาเล่นหนัง
<laughs> ครับ ก็ ดีนะเพราะว่าจริงๆไม่ได้รู้สึกหายไปไหนเลยเพราะพี่นาคเพิ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมแล้วก็มาต่อธี่หยดครับแล้วก็มีโปรเจกต์เพิ่งถ่ายจบไปอีกโปรเจกต์หนึ่งก็ ค่อยค่อยๆมาเรื่อยๆครับคิดว่าสนุกครับทำงานหนังมันเราได้เห็นหน้าตัวเองขึ้นในจอทีวีในจอไม่ใช่จอทีวีสิในจอโรงภาพยนตร์ใหญ่ๆครับก็ดีชอบครับ
งานแน่นตลอดกันนะตลอดปีเหมือนกันนะไม่มีแบบภาพเลยนะหน้าที่ยาว
มันก็มีช่วงนี้ก็ว่างอยู่นะครับ <laughs> ก็มีเรื่อยๆดีกว่าแต่ว่ามันแบบช่วงช่วงปีที่ผ่านมาเราแบบถ่ายไปเยอะมากเลยช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยครึ่งปีหลังก็ เริ่มแบบ ผลเริ่มงอกครับ
ค่ะ
ก็เลยมากันแน่นๆติดๆกันเลยครับ สามสี่ เรื่องดีแล้วครับจะได้ไม่หายหน้าไปไหน
ค่ะแล้วมีอะไรให้แฟนๆเราติดตามอีกไหมคะ
ก็หนึ่งในร้อยเพิ่งออนไปสามตอนเองนะ <laughs> ติดตามหนึ่งในร้อยก่อนครับแล้วเดี๋ยวมีธี่หยดอีกก็น่าจะแน่นแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีต้นปีหน้าน่าจะได้เห็นละครเพิ่มด้วยครับ
งั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนติดตามเนาะ
ก็ฝากหนึ่งในร้อยด้วยนะครับผมพุธพฤหัสครับช่องสามครับก็เพิ่งสามตอนเองครับมีทั้งสิบเก้าตอนนะครับก็อยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมแล้วก็ฝากธี่หยดด้วยนะครับผมธี่หยดสองครับ ภาคนี้ก็ ห้าร้อยล้านเหรอภาคที่แล้วห้าร้อยล้านเนาะภาคนี้ก็ไม่คาดหวังแล้วกันแต่ก็ลุ้นครับลุ้นอยู่ครับแต่ว่าไม่คาดหวัง <laughs> ก็ฝากทุกๆเรื่องด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ